สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราพามา วันนี้เป็นอะไหล่บ้างครับคิวของอะไหล่ เรามีขายอะไหล่เหมือนกันนะครับ ที่อู่เรามีตอนนี้อะไหล่ที่ขายอยู่ มีเกียร์นี่ครับ HO ตัวนี้ HO อันนี้เห็นชัดๆเลยครับมีอันนี้เป็น HO ทั้งคู่นะครับ อันหนึ่ง HO เล็กอีกอันหนึ่งเป็น HO ตัวกลางครับมันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ชนเครื่อง HO 7D มาครับตัวนี้ คลาส15 นิ้วนะครับแต่แปลงเป็นคลาส14ได้มันมีหัวหมูแปลงอยู่ครับ นี่นะครับ อันนี้เช็คมาเรียบร้อยครับลูกปงลูกปืนครับโยกดูได้เลยครับไม่มีหลวมครับ แน่นเปรี้ยครับ นี่ครับโยกดูได้เลย ไม่มีหลวมสักนิดครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นของเมกามาครับ เอาของเมกาใส่ มันมีลมช่วยหน่อยนึงมันก็จะเข้าง่ายกว่านะครับเปลี่ยนมาแล้วครับตัวนี้อยู่ 20,000 ขายอยู่ 24,000 นะครับ HO ลูกนี้นะครับ อันนี้เกียร์ turn มาครับ เขา turn เอา JO 6 เกียร์ไปนะครับอันนี้เป็น HO เล็ก 5 เกียร์นะครับ อันนี้ ปลายเป็นไงเนาะ ปลายพอได้ครับไม่ได้หลวม อันนี้ตามสภาพยังไม่ได้ มีการเช็ดล้างใดๆเลยนะครับแต่อันนี้หลวมหน่อยครับลูกปืนน่าจะ อาจจะต้องทำแล้วเปล่านะครับ ข้างหลวม ลูกนี้ขายอยู่ เอา 12,000 นะครับลูกนี้ ขาย 12,000 นะครับยังไงก็ลอง ทักมาคุยหรือโทรมาก็ได้ครับ เรามีเพจอยู่ด้วยนะครับเพจเราชื่อสมใจนึกการช่างนะครับใน Facebook นะครับ แล้วก็ต่อมามี นี่ครับมี ลืมบอกรอบนะครับ ตัวนี้ เกียร์ลูกนี้เป็น 7.8 นะครับ 7.8 รอบครับตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้นับรอบนะครับ ตัวเล็กยังไม่นับรอบนะครับตัวนี้ เป็น เกียร์ ล็อกกี้เสื้อลาย 6 เกียร์ครับ เนี่ยครับ158อันนี้158สภาพ สวยๆเลยครับ นี่ให้ดู อันเนี้ย ยังมี เส้นๆอยู่เลยครับ ไม่หลวมนะครับแน่นเปรี้ย ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ลูกนี้ขายอยู่ 23,000 นะครับ หรือใครมีเกียร์ลูกเก่าเอามา turn ก็ได้ครับเกียร์ ลูกเก่าลองทักมาคุยหรือโทรมาหรือส่งมาให้ดูกันก็ได้ครับ เกียร์ลูกเก่านะครับ เดี๋ยว เหลืออีก1ลูกนะครับเกียร์ของเรา เนี่ยครับอันนี้เป็นล็อกกี้เสื้อลายแต่เหมือนกันแต่ว่าเป็น5เกียร์นะครับ เนี่ยครับเลขเป็น157ลูกมันจะสั้นกว่านะครับ เอ้ยลืมไอ้เกียร์ลูกนั้น6รอบ2นะครับ ตัวนี้ก็6รอบ2เหมือนกัน เสื้อลาย5เกียร์ คันนี้เปิดเฟืองดูแล้วครับเฟืองสวยมาก ว่ามีอันนี้ แน่นกว่าลูกนั้นนี่ครับ ไม่มีสึกไม่มีอะไรเลย เนี่ยตรงนี้เต็มๆนะ เป็นเส้นๆอยู่นะครับ เฟืองสวยครับอันนี้ นี่นะครับ ตัวนี้อยู่หมื่น เอาง่ายๆไป 15,000 ครับนี่ 15,000นะครับแล้วก็มีเครื่องมี2ตัวนะครับแต่ตัวนี้มันเอาไว้ประกอบรถครับนี่เป็นตัวนี้คุมอยู่เป็น JO 5D ครับ กับเครื่องนี้ที่ขายอยู่ นี่เป็น 6BD นะครับ เครื่องติดนิ่มมากครับ ไม่มีไอเครื่องดีไม่มีไอไม่มีอะไรครับ ก็เครื่องนี้อยู่ 39,000นะครับ 6BD เครื่องนี้ มี 6BD นี่นะครับ แล้วก็มี ให้ดูมี F ด้วยครับ F กระเทย8น็อตนะครับ ตัวนี้1เส้นนะครับ ประกอบได้อยู่ครับเสื้อสวยครับ ดุมใช้ได้ถอนจากรถทหารนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ให้ดู ลูกกลางมันมี2ตัวนะครับ มีที่เลือกได้เลย จะมีเฟือง738กับ939นะครับ เนี่ยครับมีอันนี้ ตัวนี้เป็น9นะครับ ตัวนี้939ครับ ใครชอบเอาไปเฟืองเร็วเอาไปล่องนะครับตัวนี้เลยครับนี่ถ้าเฟืองช้าหน่อยก็นี่ครับ738สวยๆนะครับอันนี้ มันตากแดดตากฝน เพิ่งถอดนะครับ เพลาข้าง แท้เลยครับ20ฟัน ตัวนี้ยกเส้นขาย 25,000 นะครับใครสนใจก็ ลองมาดูได้ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดหรือจะเอาตัวกลางเดียวตัวกลางขายลูกละ10,000นะครับ ตัวกลางนี้ลูกละ10,000เพลาข้างก็ 4,500 ครับเพลาข้างแท้ นี่นะครับ อูอยู่ประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ หรืออยากได้เป็น6น็อต 6น็อตมี ลูกนั้น แล้วก็ถอดเพลาข้าง ตัวเนี้ยใส่แต่มันไม่ค่อยสวยนะครับลูกนี้ เทิร์นมามันคด ลูกนี้มันคดนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับมันต้อง ย้ายเสื้อกันครับต้องเอาเสื้อของอีกอันนึง มาใส่เพลาข้างอันนี้ครับ เนี่ยมาใส่ดุมตัวนี้แต่ดุมมัน ดูจากสภาพแล้วฝั่งนั้นโอเคอยู่ฝั่งนั้นมันไม่มีรอยเหมือนพวกน้ำมันเบรกครับน่าจะเบรกยังใช้ได้แต่ฝั่งเนี้ย ดูแล้วน่าจะเบรกแตกครับ ต้องไปทำเบรก ถ้าเอา6น็อตก็ ถ้ารับได้กับสภาพนะครับ 23,000 ครับ 23,000 นะครับสับให้ ก็เสื้อตัวนั้นแหละเดี๋ยวถอดดุม8น็อตออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นดุม6น็อตตัวนี้ ไป 23,000 นะครับ ขาก็เน็ตแล้วครับให้ประมาณนี้ครับ มีอะไรเนาะอ้อกระบะครับมีกระบะ เรามีกระบะอยู่กระบะหนึ่งขณะนี้เป็น ใส่สีล้อกลางนะครับ อยู่ ลูกนี้นะครับลูกนี้ขายอยู่10,000เอาทุนคืนนะครับเขา13,000ใครสนใจนะครับ13,000ตัวนี้ เมตร68กว้างเมตร68นะครับยาว2เมตร86ถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็3เมตรพอดีครับมันมีตัวนี้อยู่ อันนี้ครับ รวมไปก็3เมตรนะครับ แล้วก็มีกระบะ อ๋อมีอันนี้ใครสนใจไหม ชั่งกิโลเลยก็ได้ครับยกไปชั่งเลย โลละ19 บาทเลยครับ เหมือนชั่งกิโลขายธรรมดาเลยครับ19 บาท อันนี้ด้วยเหมือนกันครับ มีอีกอันนึง ไม่รู้จะตั้งยังไง อันนี้เป็นกระบะดำนะครับ3 เมตร แต่มันยาวแค่3 เมตรครับคัสซี80แต่กว้าง2 เมตร 10นะครับกระบะดำนี้ เนี่ยครับ อันนี้ชั่งกิโลเหมือนกันครับเอาโลละ20ครับ เอาไปชั่งกิโลได้เลยครับ หรือใครสนใจยกลูกก็ 25,000 อันนี้ตั้งราคาเลย 25,000แผงโครงแผงข้างใช้ได้นะแต่มันสั้นครับ เขาเดิมเป็นพวกกระบะ3 เมตร 6เนี่ยครับแต่เขาย่นใส่เคนนะครับ แล้วก็มีหัวครับ หัวล็อกกี้ ปะผุเรียบร้อยเหลือทำสีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้เอา 45,000 คร่าวๆ ครับประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวไป เหลืออีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวท้ายดู คัสซีอย่างนี้มีคัสซีนะครับคัสซี NPR ครับม.79 เรียบร้อยนะครับคันนี้ไอ้คัสซีเส้นนี้ 45,000 คัสซีเปล่า ซีเปล่า 45,000 นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูมันเหลือ กระบะครับกระบะอันหนึ่งครับ กระบะ NPR 5 เมตรนะครับ เป็น NP คัสซี 75 นะครับ ยาว 5 เมตร ถอดจากรถโดยสารนะครับอันนี้ ในโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์จะทำเป็นรถ เทรลเลอร์ครับไว้ขนรถนะครับ เลยจะเอาอันนี้ออกครับอันนี้10,000 เดียวครับ ถอดจากรถโดยสารครับ มันเป็นไม้นะครับ ไม้หมดเลยครับ 10,000 บาทนะครับสนใจมา ยกไปได้เลยครับ10,000 เดียว นี่นะครับ อันนี้ใครมีหัวก็เสนอมาได้นะครับ ใครมี NP การ์ตูนหรือโรบอคอปก็ได้ครับ ว่าอันนี้รถอันนี้ไม่ขายนะครับตัวคัสซีข้างล่างคันนี้ไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นรถ เทรลเลอร์ครับเอาไว้ยกพวกรถ ของตัวเองนะครับ ครับแล้วก็มี อย่างนอกอะไร อ้าวมีอันนี้ครับ อีกหนึ่งอัน เครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น 6BG นะครับตัวนี้ เสื้อมันแตกครับเดี๋ยวแยกอะไรนะครับ สนใจชิ้นไหนก็ถามได้ครับ เสื้อมันแตกข้างบนยังใช้ได้ครับ ฝาครอบวงฝาครอบวาล์ว เนี่ยหรือจะเอา ปั๊มลมครับพวกปั๊มพวกอะไรเนี่ยใช้ทั้งได้ครับ ลองทักถามได้ครับว่าชิ้นแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับ โครงชุดคลัตช์นะครับ อย่างน้อยครับเดินไปดูอะไรอันอื่นครับเผื่อมีอะไรขายเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ อ๋อจะมีพวกนี้ด้วยครับ กากบาทเนี่ยครับตัวนี้ก็1,000ครับ F นะครับพวกนี้ นี่กระปุกพวงมาลัยครับกระปุกพวงมาลัย NP ครับ อันนี้ขาย 6,000 นะครับ นี่ครับ อันนี้อะไรจากหัวเมกา ขาย หรือต้องการไอตัวหัวหมูนะครับมีหัวหมู ไอ้ล็อกกี้ครับ ของใครเสียก็ ถามได้ครับ 2,000 ละ 2,000 มีหลายอันอยู่ครับ 2-3 อันครับ นี่ของเทรลเลอร์ครับเอ้ยของรถ10 ล้อ หมดแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสนใจชิ้นไหนก็โทรมาถามได้ครับหรือจะทักไปที่เพจก็ได้ครับ สมใจนึกการช่างนะครับหรือโทรมา090นะครับ259 0646นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ